โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบรายการชนะที่คลิปทองอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม GTA V FiveM นะครับเซิร์ฟ Easy กันอีกแล้วนะครับผมเป็นเซิร์ฟประจำที่ผมลงแล้วนะตอนนี้นะครับคือลงประจำคือ Easy ละนะครับโอเควันนี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตว่าภาพของผมมันดูแบบ มันดูสวยๆมีสีมีสันไหม อ่ามันเป็นเพราะว่าผมลง shader แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือเรียกว่าอันนี้ยังใส่ไม่หมดนะครับ shader จริงๆมันมีสวยกว่านี้นะครับ เนาะอันนี้ผมเปิดไว้แค่สองอันนะครับ ไอเลเวลเนี่ยมันทำให้สีแบบ สีมันค่อนข้างสวย อ่ะอันนี้คือภาพปกติ นะครับอ่ะเนี่ยอันนี้คือภาพปกติ นะครับ ก็ frame rate ก็จะประมาณนี้ นะครับนี่คือภาพปกติเลย นะครับถ้าเราเล่นกันเนาะแต่เกิดผมเปิด shader เนี่ยมันก็จะอารมณ์แบบ อ่า โอเค อ่ะเลเวล อ่าเลเวลละต่อไปก็เป็น color color จะอยู่กลางๆครับ color สองนะ นี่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  นะครับอันนี้เทคนิค color นะครับเทคนิค color สองเนาะ แปะเห็นไหมเห็นภาพไหม แปะ โอ้โหต่างกันเหลือเกินเลยครับ นะ ของจริงนะครับแล้วก็ยังมีอ่า เอ่อนี่นี่นี่ ปึ๊บอันนี้ทำให้ภาพมันแบบ ดูคมๆชัดๆหน่อยนะครับแล้วก็ อ่าอันนี้ก็ <laughs> เอฟ เอฟ เอ นะครับทำให้อะไรที่มันดูแบบเนี่ยเนี่ย ท่านผู้ชมสังเกตที่ตัวผมนะ หนึ่งสองสามปึ๊บ ปึ๊บมันดูความหยาบแบบลดลงหน่อยไหม มันเป็นการเปิด เอฟ เอ เอ นั่นเอง นะครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เปิดสี่อย่างน่าจะพอละ เนาะเพราะว่า เดี๋ยวโหมันจะกินสเปคเยอะเกินไปนะครับแค่นี้ก็พอแล้ว นะครับอันนี้เป็น เป็น mod อ่าเป็น mod แบบ mod ภาพสวยนะครับแต่ว่าผมลง อ่าในส่วนของด้านการลด detail ถนนไปบ้างแล้วนะครับจะเห็นว่าถนนมันแบบหยาบๆไหม อ่าจะเห็นว่าถนนมันหยาบๆนะครับโอเควันนี้นะครับท่านผู้ชมเราจะไปเก็บส้มกันนะครับซึ่งของที่ต้องใช้เก็บส้มนะครับก็กดแท็บเปิดกระเป๋าเราขึ้นมานะครับอ่าเราจะต้อง เอาตะกร้าก่อนนะครับเอาตะกร้ามาเก็บส้มนะครับซึ่งตะกร้าซื้อที่ไหนเมื่อคลิปวิดีโอที่แล้วที่สอนเล่นบอกไปแล้วนะครับผมไปย้อนดูได้ นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูนะครับ โอเค ซึ่งจุดเก็บส้มเราก็อยู่ตรงนี้ครับตอนนี้เซิร์ฟเพิ่งเปิดหลังจากตอนเที่ยงนะครับคนยังน้อยอยู่ โอเคแต่ว่าภาพเป็นไง ภาพมันดูแบบ เออ สีสวยไหม นะ อันนี้หลังจากเปลี่ยน ซี พี ยู ใหม่มาก็ดีขึ้นเยอะนะครับ ทีนี้พอเราลากเข้าช่องใช่ไหมท่านผู้ชม เราก็กดตัวเลขได้เลยนะครับ นี่ผมลากไว้เลขหนึ่งก็กดเลขหนึ่งปุ๊บ มันก็จะเปิดใช้งานตะกร้าครับ แล้วก็วิ่งเก็บส้มไปเลย วันนี้เราจะมาทำข้าวมันไก่นะครับ อ่ะแต่ว่าผมเก็บนมรอไว้ก่อนแล้ว <laughs> นะครับ ผมเก็บนมรอไว้ก่อนแล้วเพื่อความว่องไวเนาะ เพราะว่า สังเกตอาหารผมนะตอนนี้ฮะ คือแบบร่อยหรอมากเลยล่างขวานะครับ โอเค ผมเก็บนมรอไว้ละหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็หมูมีอยู่สามสิบแล้ว แต่จะไปเก็บเพิ่มอีกแค่ห้าพอ นะครับ โอเค แล้วก็ หลักๆจะอยู่ที่เก็บส้มนะครับ เนาะ เอ่อ ตอนนี้ผมเหลือเงินในธนาคารพอไหมเนี่ย เพราะว่าในตัวผมเหลือประมาณ พันเก้าร้อย นะครับ เมื่อวานโดนโจรปล้นด้วย <laughs> บอกเขาว่า อ่า พี่ชายครับ พี่ชายเหลือเงินไว้ผมซื้อข้าวมันไก่กับเบิกรถหน่อยนะ พอเขาดูเงินปุ๊บ โอ้โห พันเก้า พอเงินพอหรือเปล่าครับเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้เพิ่มไหม <laughs> โจรนะครับ โจรจะให้เงินเราเฉยเลย <laughs> นะครับ เออ พี่ อ่า ผมจะบอกพี่ดีออน <laughs> ผมก็เลยจะบอกว่า อ่า เอา ไม่ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เหลือ เหลือเงินไว้ให้ผมหน่อยก็โอเคแล้วครับ แล้วเขาบอก อ๋อ โอเคครับผม แล้วเขาก็เอากล่องซ่อมไปอย่างเดียวนะครับ ก็โอเค โอเค เมื่อวานรถมันจะพังด้วยนะครับ แต่ก็ตัดสินใจไม่ได้เข้านะ เพราะว่าเมื่อวานตีสองครึ่งแล้วกำลังจะดิสออกพอดีเลย ก็ อ่า กฎของโลเพนะครับท่านผู้ชม ขณะที่เรากำลังมี story เนี่ย ห้ามดิสออก ห้ามอะไรนะครับ คือเห็นแล้วแหละว่าเขาจอดรถมานะครับ คือเรากำลังจะดิสออกเลย เห็นแล้วแหละว่าเขาขับรถมา เราก็จะรีบไง เพราะว่าเขายังไม่ได้วิ่งมาตรงเรา ยังไม่ได้เกิด story อะไรขึ้นนะครับ คือจอดรถด้านหน้าเฉยๆ แล้วก็เห็นมีคนนึงควักอาวุธออกมา แต่เขาวิ่งไปหาคนข้างนอก เนาะ สักพักหนึ่งวิ่งเข้ามาหาเรา <laughs> แป๊บเดียวเองเท่านั้นแหละ ผมรีบวิ่งเข้ามาข้างในกำลังจะ เอฟ แปด คิว ยู ไอ กำลังจะกดทีอีกตัวนึงก็วิ่งมาแล้ว <laughs> โอ้โห เลยบอกพี่โจนแม่พี่ผมกำลังจะออกเลยนะเนี่ย ก็เซิร์ฟนี้ครับ ถ้าเวลาโดนปล้นอะไรนะท่านผู้ชม อ่า ก็ ก็บอกเขา ถ้าเกิดเราเป็นมือใหม่เนี่ย บอกไปเลยนะครับ ว่าพี่ผมมือใหม่ครับ แล้วก็ใส่ป้ายมือใหม่เขาดู ผมเด็กใหม่นะครับ เขาไม่สามารถปล้นอะไรได้นะ ให้เขาปล้นนะครับ อ่า แคปรูปไว้เลย ตอนเขาปล้น มันจะมีของขึ้นทางขวาครับ เนี่ย เนี่ย อย่างนี้มีส้มขึ้นใช่ไหม จะเป็นบวกสีเขียว ถ้าเกิดเราเสียของชิ้นนั้นไปจะเป็นลบสีแดงครับ ซึ่งเราก็อันนี้ได้เลยนะ คือเรา เราแคปภาพไว้นะครับ แล้วก็ส่งแอดมินเลยนะครับ แคปแบบเอาให้เห็นหน้าเห็นตัวเขาหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้เขาปล้นเราอะไรเราเนี่ย มันจะขึ้นในแถบคำสั่งของเครื่องแอดมินนะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับ ซึ่งแอดมินเอาจริงนะครับ นะ มีบทลงโทษนะครับ ไม่มีแบนนะ ยกเว้นแต่จะโปร ถ้าโปรเนี่ยคือแบนนะครับ แต่ถ้าเกิดพวกนี้คือ อ่า อย่างผมเจอหนักสุดนะครับ จำคุกหกชั่วโมง ปรับหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาทนะท่านผู้ชม <laughs> คือเรียกว่าจนเลย แล้วถ้าถามว่า เอ้าพี่แล้วเรา เราปรับ อ่า เราใส่ shader ตรงนี้แล้ว <coughs> แล้วมันกินทรัพยากรอะไรตรงไหนบ้าง ท่านผู้ชมเห็น ซี พี ยู ผมด้านบนไหมครับ แสดงเป็นเลขเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู จะวิ่งโดยประมาณนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อ่ะ เราเรียกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะมัน เก้าสิบ กว่าๆตลอด แล้วก็ขึ้น หนึ่งร้อย ด้วยนะครับ ก็ตีซะ ซี พี ยู เนี่ยวิ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากที่ธรรมดาเนี่ย อันนี้ผมออกดิสแล้วอะไรแล้วนะครับ คือธรรมดาเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ปลายๆถึง เก้าสิบ ต้นๆ เก้าสิบ กลางๆ ไม่ถึงร้อยนะครับ แต่ว่าเนี่ยใส่ shader ปุ๊บถึงร้อยเลยนะครับ แล้วก็ จี พี ยู นะครับ ธรรมดาจะทำงานที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ปลายๆถึง ห้าสิบ ต้นๆ ห้าสิบ นิดๆอ่ะ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ประมาณเนี้ยนะครับ แต่พอเราเปิด texture เป็นไง ไอ้ใส่ shader เข้าไป เป็นไงฮะ เปิดเงาด้วยอะไรด้วยนะครับ เปิด เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ นะครับ ที่มันกินกิน เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ ด้วยนะ เนี่ยดูดิ เงามันแบบชัดเป๊ะๆเลย อันนี้คือปรับภาพต่ำสุดนะท่านผู้ชม อันนี้ผมปรับภาพแบบต่ำสุดนะครับ แล้วก็ใส่ตัว modify modify FiveM นะครับ ให้ภาพมันหยาบนะ แต่ว่าเราเปิด เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ นะครับ มันก็เลยดูแบบไม่หยาบเท่าไหร่นะครับ เนี่ยมันก็เลยดูแบบเนียนๆนะ ดูดูเงาเราดิ ธรรมดาถ้าเราไม่เปิด เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ เนี่ยก็จะเห็นว่าเงามันจะค่อนข้างหยาบนะครับ โอเค ประมาณนั้น แล้วถ้าถามว่าพี่ครับ แล้วถ้าเกิดผมปิดเงาอ่ะ มันยังจะสวยอยู่ไหม ก็สวยครับ ปิดเงาก็ยังสวยอยู่นะ แค่มันไม่มีเงาแล้วก็แสงต่างๆที่มันดูทึบๆเนี่ย มันก็จะดูแบบ มันก็จะดูสว่างไปหมดครับ ถ้ามันไม่มีเงาเนาะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมนะ ถ้าเล่น คือเรียกว่าไงดีอะเราติดภาพสวยแล้วอะบางทีมันจะกระตุกอะไรเงี้ย ก็ให้อ่าเพื่อนขับรถให้อะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดขับไม่ไกล แบบไม่ได้ไปพื้นที่ที่คนมันเยอะ ก็ ก็อย่างนี้ก็ได้นะครับ คือ คนที่คอมไม่ได้แรงเนี่ยก็ต้อง เราก็ต้องพูดกันตามตรงเนาะว่าปรับเท่าที่ปรับได้พอนะครับ อย่าไปฝืนปรับมันเยอะ นะครับ อย่างนี้ก็คือผมก็เนี่ยผมไหวที่ สามสิบ สี่สิบ เฟรม ห้าสิบ เฟรมประมาณเนี้ย นะครับ ผมก็ไหวอยู่เท่านี้แหละ นะ ตอนนี้ frame rate ของผมมันอยู่ที่ สี่สิบเก้า นะครับ ในในตัว action ค่าเฉลี่ยของมันอยู่ที่ สี่สิบเก้า frame rate นะครับ จะเห็นว่า frame rate ผมวิ่งแบบ สี่สิบ ห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบ บางทีก็ร่วงไป สามสิบ บ้างนะครับ แต่มันเอาค่าเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้า frame rate นะครับ ซึ่งบริเวณเนี้ยถ้าผมปิดไอ้พวก shader ไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เฟรมนะครับ โดยประมาณเลยนะ หกสิบ เฟรมนะครับ ประมาณนั้น ก็ถามว่ากิน frame rate ไหม ก็ต้องบอกตามตรงครับว่ากินนะ แต่ว่ามันไม่ได้กินเยอะนะครับ มันไม่ได้กินเยอะเนาะ โอเค เนี่ยนะจะเห็นภาพที่พื้นนะครับ คือปรับ texture เป็น normal ยังไม่พอนะครับ ลงตัว modify FiveM ให้ภาพมัน ดู แบบไม่ชัดยิ่งกว่าเดิมนะครับ โอเค ไปกันต่อ โอเค อันนี้ส้มน่าจะเต็มแล้ว ชึบ เดี๋ยวตรงนี้ขออนุญาต fast speed เลยก็แล้วกัน นะครับ fast speed เร็วๆอีกทีหนึ่ง <laughs> หนึ่งสองสาม โอเคครับผมก็ โพสเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะทำการลบรถในอีกสองนาที <laughs> คือระวังระบบลบรถด้วยนะครับ โอ้ยจามเฉยเลย อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ โอเค จุดหมายต่อไปที่เราต้องไปนะครับ คือจุดหมู นะครับ แต่สีมันจะดูสดจัดเลยนะครับ สดแบบดูรู้ว่าเร่งสีอะนะ <laughs> แต่มันสวยไง <laughs> มันสวยไงครับท่านผู้ชม น่ะๆเห็นไหม เห็น ซี พี ยู ผมวิ่งไหมครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ส่วน frame rate ตอนนี้ลดเหลือ สี่สิบแปด นะครับ frame rate แบบค่าประมาณนะ เดี๋ยวน่าจะลดแล้วแหละ มันอยู่ที่ สามสิบ สี่สิบ อะ ดูดิ มันสวยขนาดไหนอะ ท่านผู้ชมดูฮะ โอ้โห สุดยอดไปเลย สีแบบสดจริงๆอะ โอ้โห เข้าอุโมงค์ทีนี่นึกว่าอยู่ในไมโครเวฟเลยฮะ <laughs> นึกว่าเหมือนเลย คล้ายๆนะ คล้ายๆ มีคนตามไหม ไม่มี วับ อ่า ผมชอบขับรถแบบปิดไฟนะ ดูดูพอเปิดไฟเนี่ย ไฟมันเป็นอย่างเงี้ย มันต้องเปิดไฟสูงอ่ะ มันถึงจะแบบดู balance หน่อย นะครับ โอ้โห ค้างสิฮะ เมื่อกี้นี้ โอเค ปิดไฟเลยนะครับ ปิดไฟมันช่วยเพิ่ม frame rate ได้นะครับ เนี่ยภาพสวยจะจัดเลยไหม อันนี้ถ้าท่านผู้ชมแบบกลัว lag นะ ผมแนะนำนะครับ ว่าให้ท่านผู้ชมปิด เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ นะครับ กับปิด เอ่อ ไอ้เจ้า เอ่อ แอดอะไรเมื่อกี้เนี่ย เย้ย เดี๋ยวมันจะลบรถแล้วนี่หว่า นั่นน่ะ เนี่ย อ่า เนี่ย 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 แนะนำให้ปิดอันเนี้ยนะครับ อันนี้มันจะทำให้ภาพคมใช่ไหม ภาพคมชัดขึ้นนะครับ โอเค แต่ถ้าเกิดเราปิดปุ๊บ แล้วเราปิด เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ ด้วย อ่ะ เนี่ยมันก็จะประมาณเนี้ยนะครับ คือถามว่ามันพุ่งขึ้นเยอะไหมก็ ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยเห็นผลหรอกนะครับ แต่ว่าถ้าในเมืองมันจะเห็นผลชัดเจนนะครับ คือ frame rate จะต่างกันประมาณ ห้า เฟรม สาม เฟรมประมาณเนี้ยนะครับ อ่ะ โอเค รอวอคันที่สองดังค่อยลงนะครับ อ่า ถ้าอันเนี้ยดังปุ๊บลงได้ละ ล็อกรถให้เรียบร้อย แล้วเขาวิ่งไปโพ ของเราก็จับหมูครับ เราต้องการแค่สิบชิ้นนะครับ อันนี้กดตัว G นะครับ รอหมูมันเดินมาหรือจะกด G รัวๆก็ได้นะครับตรงนี้ เราต้องการแค่สิบชิ้นนะครับ เนาะ ได้สามละ ได้ห้าแล้วครับ แต่ความจริงเราต้องเอาสิบสองนะครับ ได้เจ็ดละ ต้องการทั้งหมดสิบสองชิ้นสิบสองชิ้น สิบเอ็ดแล้วครับตัวสุดท้ายละ ชูวาบโอเคสิบสาม ต้องการแค่สิบสองเขาโพทีละสี่นะครับเขาไม่ได้โพทีละสองเนาะ โอเคแล้วก็การแหลกครับวิ่งมาอย่างนี้กดปุ๊บปิดมันนะครับ นี่เขากินข้าวมันไก่ เดี๋ยวต้องขับรถเข้าเมืองนะครับตอนขับรถเข้าเมืองเนี่ยผมขออนุญาต fast speed เลยแล้วกัน นะครับเพราะว่า อ่ามันค่อนข้างจะกระตุกแน่ๆนะครับ เดี๋ยวดูก่อนอาจจะช่วงกระตุกอาจจะตัดเข้าเมืองไปเลยนะครับกลัวจะหลุดเหมือนกัน นะ เดี๋ยวดูนะครับมันจะโพทีละสี่นะครับเหมือนส้มเลย ได้สี่ไอเสียสี่ได้สองเห็นปะ เสียชิ้นหมู ได้แพ็คหมูมา ชึบ ซี พี ยู รัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ผมไม่ได้ overclock นะครับธรรมดาจะ overclock ซี พี ยู นะแต่ว่า สังเกตมาหลายรอบแล้วนะครับไม่ overclock ยังร้อนเลยตอน overclock นี่ร้อนจัดๆเลย นะครับคือประมาณแบบ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาครับค่อนข้างน่ากลัว นะครับเนาะก็เลยตัดสินใจไม่ overclock ดีกว่านะครับ frame rate ก็เลยลดลง นะครับถ้าธรรมดาจะลื่นกว่านี้นะครับ เนาะธรรมดาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบกว่าเฟรมถึงหกสิบเลยล่ะ นะครับ ถ้าอยู่ข้างบนนะ แต่ถ้าเกิดเข้าในเมืองเนี่ยก็จะเหลือประมาณ สามสิบ สี่สิบ นะครับแล้วมันก็จะมีแบบบางจังหวะค้างบ้างอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ติดลมปะเนี่ย เย่ ไม่รู้จะออกทางไหนเลยแต่ทางนี้มันออกได้ เอาเดี๋ยวผมต้องไปอีกฝั่งนี้ว่ะ <laughs> จะมาฝั่งนี้ทำไม เออ ไปครับตรงนี้ขออนุญาตสปีดเลยนะครับ กันตกแมปนะครับตรงนี้เนาะ กันตกแมปนะครับต้องเร่งอันนี้เพิ่ม โอเค ไปต่อฮะ โอเคครับ จะสังเกตว่ามันค่อนข้างกระตุกนะครับเนาะเพราะว่าผมอัดวิดีโอด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้อัดนี้จะลื่นอยู่นี้นะ เนี่ยอยู่เฉยๆจะอยู่ สามสิบสี่สิบ frame rate นะครับ โอเคครับ ดูแล้วกลัวว่ามันจะไม่ไหว งั้นเดี๋ยวเรา skip ไปตอนที่เราถึง อ่า ถึงร้านทำข้าวมันไก่เลยแล้วกันเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นั่นเองนะครับ ที่ร้าน เค เอฟ ซี นะครับ โอเค แล้วเข้ามาแล้วก็กดตัว E นะครับ สามารถทำอาหารได้เลยนะครับเนาะโอเค โดยการทำนะครับ ต้องเสียเงินอีก สองพัน นะครับ ซึ่งเงินตอนนี้ยังไม่น่าจะพอ ถ้าจำไม่ผิด มีอยู่พันเก้าครับ เจ็ดสิบแปดบาท เดี๋ยวไปกดจากธนาคารสักครู่นะครับ วิ่งไกลอยู่อะ โอเค ตรงนี้ก็ชมบรรยากาศไปนะครับ ความคมชัดของภาพ มันมีเยอะกว่าแต่ก่อน แต่มันก็กระตุกขึ้นด้วย <laughs> ความจริงใช้รถมาง่ายกว่านะครับ ไม่น่าวิ่งเลยวิ่งมาทำไมเนี่ย โอ้โห มองแทบไม่เห็นเลยอะ คือสีแสบตาจัด หนึ่งพันห้าสิบ เห็นเศษสี่สิบ ปึ๊บ อ่า มันมีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ข้ามทางมาได้ ตรงนี้รัดได้ ตรงนี้รัดได้ ตอนแรกก็ลืมนะครับ แหมมีทั้ง เค เอฟ ซี มีทั้งเซเว่นเลย กลัวจะโดนลิขสิทธิ์จังเลยครับ มีท่านผู้ชมทักมา พี่ระวังโดนลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ <laughs> โอเค เนี่ย มันจะค่อนข้างชัดนะครับ texture เพราะเราปรับ เอ เอ็ก เอ เอ กับ ไอ้ adapt อะไร adapt อะไรนั่นแหละ <laughs> adapt ด้วยนะ โอเคครับ เราก็เท่านี้นะครับ ของที่ต้องใช้นะครับ มี นมวัว สามสิบห้า นะครับ ส้ม สามสิบห้า น้ำมันเตา ห้าสิบ แล้วก็แพ็คหมู สามสิบห้า ได้ข้าวมันไก่ ห้า จานนะครับ ใช้เงิน สองพัน บาท หนึ่ง สอง สาม ชูวาบ นะ เป็นไง ซื้อข้าวมันไก่นะครับ เราซื้อเอาก็ได้นะครับ จานหนึ่งอยู่ที่ประมาณ พันสาม พันสี่ เนาะ แต่เดี๋ยวมันจะขึ้นราคา นะครับ โอเค เราก็ได้ข้าวมันไก่มากิน แล้วก็กันตายเรียบร้อย นะครับ โอเค ได้มาห้าจานนะครับเนาะ ถ้าทำรอบต่อไปก็ ก็ต้องทำไอ้พวกนี้เพิ่มนะครับ แต่ว่านมเนี่ยยังไม่ต้องทำเนาะ มันอยู่ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวตอนเลยเนี่ยยังไงอีก เดี๋ยวผมก็ไปทำอีกห้าอันนะ มันจะได้คราฟได้อีกสองจานเนาะ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ไปทำงาน นะครับ โอเคครับผม งั้นสำหรับ part นี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบใจนะครับ ชอบภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ก็โอ้โห เป็นไง เป็นไง รถผมสะท้อนทุกสิ่งจริงๆ โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมลงทุน <coughs> ทำให้ ซี พี ยู ผม กระตุกขนาดนี้นะครับ ทำให้คอมเรากระตุกขนาดนี้ ผมขอ ห้าไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะ ขอ ห้าไลค์จริงๆนะ แค่ ห้าไลค์เองนะครับ ให้ผมได้ไหม นะครับ ขอแค่ ห้าไลค์เองนะครับ dislike ไม่เอาด้วย <laughs> โอเคครับผม งั้นสำหรับ part นี้นะครับ ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ